สวัสดีค่ะ พจนายอดโตนะคะ บ้านเลขที่ 57/2 หมู่ 2 ตำบลบางสน อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เป็นผู้ประกอบการของสินค้า ข้าวเกรียบธัญพืช แล้วก็น้ำพริกกากหมู ที่ได้ทำข้าวเกรียบฟักทอง คือแบบเป็นคนชอบที่กินฟักทองต้มบวชหรือฟักทองนึ่ง กับสังขยา ถึงมานั่งคิดว่าเราจะทำอะไรดีเนาะที่ว่ามันจะขายได้ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าขายได้ก็ลองเอามาดัดแปลงดู ไปหาจากในนาที่เขาปลูก คือฟักทองที่เขาปลูกเองนะคะ แล้วก็เอามาดัดแปลงดูว่าขั้นแรกก็ลองทำเป็นข้าวเกรียบฟักทอง ดูว่ารสชาติมันจะได้ไหมอร่อยไหมทำขั้นแรกก็2 ขีดก็ชิมดูก่อน ลองชิมดูเพราะว่าเอาไปให้เขาชิม คือไม่ได้ขายเอาไปให้ชาวบ้านชิมก่อนเพราะเขาบอกว่าใช้ได้ก็คือเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกไปจำหน่ายตามร้านค้า แล้วหัวมันม่วงนี่เราก็ได้นำมาจากที่เราปลูกเอง ปลูกเองจริงๆค่ะ ปลูกเองแล้วก็คิดว่าหัวมันที่จะเอาไปไหนหมดวะ ก็ลองทำดูว่าพอทำแล้วรสชาติมันก็ผ่านนะ ก็ลองทำขายดูเขาก็บอกว่าผ่านก็ เป็นผลิตภัณฑ์หัวมันม่วงมารวมกันเป็นข้าวเกรียบธัญพืช ข้าวเกรียบธัญพืชเป็นข้าวเกรียบดิบขายปลีกถุงละ50 บาท และข้าวเกรียบที่ทอดแล้วมีถุงละ10 บาท ขายปลีกถ้าขาย2ถุงละ8 บาทนะคะ แคบหมูนี่เป็นแคบหมูติดมันนะคะ เป็นแคบหมูติดมันที่ซื้อมาจากท้องตลาด ซื้อเนื้อหมูมาจากหนังหมูมาจากท้องตลาด แล้วเราเอามาหั่นทำเองทุกขั้นตอน ขั้นตอนการทอดก็ต้องไฟอ่อนๆ แล้วเรา ทอดค้างไว้1 คืน แล้วก็มาทอดให้ฟู คือจะได้มาในลักษณะแบบนี้ นี่คือถ้าเป็นแคบหมูไร้มัน เราจะทำแล้วต้มแล้วไปตากแดด แล้วเอามาทอด ถ้าเป็นน้ำพริกกากหมู เราเอาจากมันหมูของตัวนี้มา แล้วมา แยกออกมาเป็นตัวนี้เป็นน้ำพริกกากหมู คือเราทำได้2 ชนิด ในชิ้นเดียวกัน เราแบ่งแยกออกมานะคะ เราจะได้เนื้อบางๆออกมาทำเป็นน้ำพริกกากหมู ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ คือทาง Facebook ของนุ้ยสมทรัพย์นะคะ แล้วก็เบอร์โทร 095-432-6458 เรามีทั้งปลีกและส่ง ติดต่อมาได้นะคะ